Take it out one at the time. <laughs> One, two, three. One, two, three.
1, 2, 3.
Yay! What's that?
Mommy May TV ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
Darling, look what we got.
Oh, is it heavy?
We got something from the fan again. Same lady.
Is it heavy?
Heavy, yeah, try to carry.
Or
Wow!
Where can I try?
what does it say?
<laughs> I don't know.
I think it's my clothes.
Do you want to open with me? You go up on the wheelchair, okay? Okay, it's okay. I take you up. Come on.
Okay.
Do you want to go up?
Yes.
I take you up to the wheelchair. เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าวันนี้ FC ส่งอะไรมาให้พวกเรานะคะ FC คนเดิมคุณยายอีกแล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เปิดกันเลยดีกว่าจะเดิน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 ชูเดี๋ยวเราลองให้แดดดี้แกนดาฟนะคะ เป็นคนเอาออกมาดีกว่า อ่ะ Here you go. You got it. You got it now. Okay, now you open. Open now. จะเปิดได้ไหมคะวันนี้เดี๋ยวเราคอยดูนะคะ One, two, three. One, two, three. One, two, three. Can you open? Yep. And another one. วันนี้เราจะมาฝึกให้แดดดี้แกนดาฟนะคะ เปิดกล่องด้วยนะคะ เฮ้ย What's that inside? Oh! <laughs> Take it out one at the time. <laughs> Daddy, one, two, three. One, two, three.
1, 2, 3.
เรามารอลุ้นกันนะคะว่า แดดดี้แกนดาฟจะหยิบอันไหนมาก่อนนะคะอึ๊บอึ๊บ One, two, three. Yay! What's that? อะไรคะพี่โอ อันนี้คืออะไรคะ โอ้ มันคือคุกกี้ โอ้น่ากินมากพี่โอลองดูสิลูก
น่ากินเลย
คุกกี้อันใหญ่เบ้อเร่อเลยอะพี่โอ It's cookie so big. You wanna try? You wanna try? พวกเราชอบกินคุกกี้กันนะคะ Try. <laughs> 1 2 3. No.
And
1 2 3. 1 2 3. Daddy help. 1 2 3.
One.
<laughs> Okay, just try. Can I taste? ไหนดูสิ เดี๋ยวลองชิมสิคะ เราลองชิมกันก่อน
อร่อยกว่า
หมึกแดง ฟันธงไหมคะ
I love me.
ฟันทุ่ง
Is it good?
No.
<laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเปิดให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกินดีกว่านะลูก Next one, next one, Daddy. Next one, next one, what you take? What's that? มันคืออะไรอ่ะลูกเดี๋ยวให้พี่ทางบ้านดูก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะ หมวกคลุมผม คุณยายส่งหมวกคลุมผมมาให้คีโอนะคะคีโอกำลังต้องการพอดี <laughs> คุณยายส่งแต่ของต้องการมาให้ตลอดเลยนะคะ
What is it?
It's a cap for shower.
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
<laughs> Next one, next one, Daddy. Daddy, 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 Daddy.
Daddy, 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 Daddy.
<laughs> Can you do? Can you do? Yay! What's that?
โอ้ได้มาม่า
เป็นมาม่า มาม่าอาหารแห้งนะคะ ว้าวว้าวโอ้มาม่าไวไว For the next one, Daddy.
Number two. Daddy, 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 Daddy.
<laughs> What's that, Cleo? แกะออกมาสิลูกคืออะไรคะ
เม็ดอะไร อ่ะ
ฮะ
เม็ดอะไร
เม็ดถั่วไง ใช่ไหม
เม็ดถั่วเขียว
อันต่อไปคือเม็ดถั่วเขียว
นี่เม็ดผักทอง
เอ้ย ฟักทองที่ไหนล่ะลูก อันนี้เขาเรียกว่าเกาลัด
สลัด
มีเกาลัดด้วยค่ะ อ้าว เงาะกระป๋องคีโอ
What is that?
It's a
แรมิลตัน
rambutan and longan syrup เงาะกระป๋องกับลำไยกระป๋องนะคะ For the next one ไหน มีของแม่เมย์ด้วย เฮ้ย ของในครัว กรอกน้ำ
Yeah, it's good to
It for put water <laughs> in the bottle. That's what I want to have it from the bottle.
เออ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 
Do you?
เอ้ย มะม่วงหิมพานต์
Is there case no?
Cashew nut darling.
มะม่วงหิมพานต์
I love it.
Yay! เป็นมะม่วงหิมพานต์นะคะ โอ้ เยอะแยะมาก
I love cake. Right.
<laughs> แดดดี้แกนดาล์ฟชอบนะคะ We still have more darling. ต่อไปเลยนะคะ 1 2 1 2 3 1 2 3
Three, oh, one, two, three.
เอ๊ะเอ๊ะเย
มาม่าอีกแล้ว
้ ต่อไปเป็นมาม่า ดีสิคะลูกมีมาม่าไว้เวลาที่เรา
มาม่าโอเค
ยามที่เราไม่มีอะไรกินนะคะ ก็มาม่าก็โอเคนะคะรสนี้พวกเราก็ชอบกินนะคะ เรากินเผ็ดมาตั้งหลาย
เอ้ยอันนี้หนูเคยกิน หนูเคยกิน
เหรอหนูชอบเหรอ โอ้เธอ ก็ชอบนะคะ
No, I cannot do.
คุณยายรสนี้
Yes.
Daddy take it now. Take it. 1 2 3 1 2 3 อึ๊บ <laughs>
หมูหยอง
Now the nephew go to the
ข้าวตังหมูหยองพริกเผานะคะ
Take it.
Daddy take it.
Yeah.
Daddy take it. Daddy take it.
Take it.
Okay.
No, Daddy want this one.
Wait, I take this one. ต่อไปแอปเปิ้ลนะคะโอ้ยโอ
ใหญ่อะ
ลูกเบลเลอร์เลยอ่ะ โอ้ นี่ แอปเปิ้ล
หนูหยิบก่อน หนูหยิบก่อน
อุ้ยคุณยายมีกระเป๋ามาให้ด้วยเหรอ <laughs> แกะเลยสิคะ เดี๋ยวแกะไปก่อนนะ ต่อไป ตั้งเซ็งจั่ว ไส้ถั่วฟัก ไส้ถั่วฟักนะคะปึ๊บ Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Yes, yes. Let me eat it.
You wanna try? Are you sure? Daddy แกนดับยังไม่เคยทานนะคะ เดี๋ยว Daddy แกนดับลองดูว่าจะเป็นอย่างไร คราวนี้กินทุกอย่างเลยนะคะ
นี่
อันนี้เป็นกระเป๋าเอลซ่า Frozen ใช่ไหมลูก กระเป๋าอะไรเนี่ย กระเป๋าดิสนีย์ คุณยายไปได้กระเป๋าดิสนีย์มาให้คลีโออีกแล้วนะคะ โอ้ นี่ข้างในใส่ของได้ โอ้โห
ใส่โทรศัพท์ได้
ถูกใจเลย
I'm thinking for you.
You don't like it? <laughs> Daddy แกนดาฟไม่ชอบนะคะ Daddy แกนดาฟกินไม่เป็นนะคะ อ่ะสะพายไว้ก่อนนะคะสะพายไว้ก่อน ต่อไป โอ้ย what is it? โอ้ย หนังสือเหรอ
หนังสือ
My God! This is book. Book.
Is
<laughs> It's not the book.
It's like
Cookie มันเหมือนไอ้หนังสือมากเลยนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นคุกกี้ของคุกกี้รวมรสช็อกโกแลตชิพอัลมอนด์ white chocolate ผสม
I live
มัทฉะ มัทฉะชาเขียว
Kita.
S&P นะคะ แพ็กเกจก็ทำมาหรูหรามากเลยนะคะ
มาเห่า
หรูหรามาหาเลย โอ
My God มียาดมให้ด้วย
้ แต่ข้างในเป็นพวกยานะคะ You can eat all you want. <laughs> คุณยายเป็นห่วงพวกเรานะคะ ก็จะมีพวกยา มีพลาสเตอร์ ยาประจำบ้านนะคะ แล้วก็แอลกอฮอล์ มีทุกยาเลยนะคะ ยาดม ยาหม่อง ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณยายที่เป็นห่วงพวกเรานะคะ อ่ะ ต่อไป <laughs> มีถุงขยะสีชมพูด้วยนะคะ
ทิชชู่เปีย
โอ้
ก
มีทิชชู่เปียกของ ฮักกี้ด้วยนะคะ ก็เอาไว้ใช้ทำความสะอาดแดดดี้แกนดาฟนะคะ
สบู่อาบน้ำ
โอ้มีสบู่อาบน้ำของรักด้วย โอ้โห คุณยายดูแลเราทุกอย่างเลยนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ โอ้โห พอดีเลยนะคะ เดือนนี้แม่เมย์ไม่ต้องซื้อครีมอาบน้ำเลยนะคะ นี่ คุณยายดูแลเรานะคะ
นี่ค่ะ
Cool Fever ลดไข้ แผ่นเจลลดไข้ It for cold fever. It for fever.
นอกจากจะเป็นห่วงแล้วก็ยังมีของที่ป้องกันการเป็นไข้ด้วยนะคะ ลดไข้ส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้นะคะ แต่ว่าขอบคุณมากเลยนะคะที่ส่งมาให้ก็เก็บเอาไว้เผื่อ
มีอีกอันหนึ่ง
ฉุกเฉินเนาะ ไหนคะ โอ้ย It's chili for me. It's for me. อันนี้เป็นน้ำพริกนะคะ
ขอลองชิมหน่อย
โอ้ พูดถึงน้ำพริกลูกอยากชิมเลย อันนี้เป็นน้ำพริกกุ้งเสียบนะคะ อ่ะเทโอกินเป็นหรือเปล่าลองชิมดู <laughs> ใส่หัวเลย Smell smell.
No, I can't
อ่ะชิมดู ลองชิมดูสิคะ
กินไม่เป็น
รสชาติจะได้นะคะ อร่อยอยู่ แต่บ้านนี้ไม่ค่อยชอบกินกุ้งพวกกุ้งพวกนี้นะคะ <laughs> พากันกินไม่ค่อยเป็น แล้วก็ อันนี้น้ำพริกสูตรแม่อ้อยณบางบ่อ น้ำพริกอะไรเอ่ย อ๋อ น้ำพริกปลาสลิด น้ำพริกปลาสลิด เอาไว้กินกับข้าวสวยนะคะ เยอะแยะมากเลยค่ะ คุณยาย
ขอลองชิมข้าวสวยหน่อย
ขอลองชิมข้าวสวยข้าวสวยอยู่ในหม้อจ้ะลูก
ขอลองชิมวันนี้
อ้าว เดี๋ยวเราค่อยไปกินกันนะคะ เดี๋ยวพวกเราขอไปเก็บของก่อนแล้วเราค่อยกินของพวกนี้แล้วกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณยายมากเลยนะคะ Say thank you to
Thank you.
คุณยาย <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้ำใจจากคุณยายมากๆเลยจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกคนเลยนะคะ ที่สนับสนุนแม่เมย์นะคะ ขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาดูคลิปของแม่เมย์นะคะ What both of you are doing? Say สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เต็มปากกันเลยนะคะ ขออนุญาตไปชิมของก่อนนะคะบ๊ายบาย